เลกซัส แอล ซี ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก บทนำ เลกซัส แอล ซี ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์แกรนด์ทัวร์หรูระดับเรือธงจาก Lexus ที่สะท้อนถึงการออกแบบอันโดดเด่น สมรรถนะอันทรงพลังและความประณีตในงานฝีมือระดับสูง ปีนี้ Lexus ได้ยกระดับความพิเศษของ แอล ซี ห้าร้อย ให้เหนือกว่าเดิมด้วยการเน้นความสปอร์ตและความหรูหราอย่างลงตัว ขุมพลังและสมรรถนะ ใช้เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตรแบบ Naturally Aspirated ให้กำลัง สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร สำหรับปี สองพันยี่สิบหก รุ่นไฮบริด แอล ซี ห้าร้อย เอช ได้ถูกยกเลิกจำหน่ายในหลายประเทศ รวมถึงสหรัฐอเมริกาทำให้เครื่องยนต์ วี แปด กลายเป็นขุมพลังหลักเพียงแบบเดียว ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดขับเคลื่อนล้อหลังยังคงให้ความรู้สึกการขับขี่ที่เร้าใจและเน้นความสนุกมากกว่าความประหยัด อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ยังคงยอดเยี่ยมในระดับรถสปอร์ตพร้อมความนุ่มนวลแบบ จี ที หรู ดีไซน์และการออกแบบ รูปลักษณ์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของ แอล ซี ด้วยฝากระโปรงหน้ายาวหลังคาต่ำและเส้นสายโฉบเฉี่ยว ปี สองพันยี่สิบหก มีสีใหม่เช่น Smoke Matte Grey สำหรับรุ่นคูเป้และ Wind สำหรับ Convertible รุ่นพิเศษ Inspiration Series ผลิตจำนวนจำกัด ประมาณ สองร้อย คันในอเมริกาเหนือ มีล้อฟอร์จอขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วตกแต่งคาร์บอนไฟเบอร์ ภายในเฉดสีพิเศษและมีป้ายหมายเลขเฉพาะคัน ภายในตกแต่งด้วยหนัง semi-aniline เย็บตะเข็บตัดสีพร้อมวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และเน้นความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไกล เทคโนโลยีและอุปกรณ์ มาพร้อมระบบ Infotainment รุ่นใหม่ และเครื่องเสียงพรีเมียม Mark Levinson ระบบความปลอดภัยครบครันเช่น Lane Keeping Assist Adaptive Cruise Control Blind Spot Monitor และอื่น ๆ รุ่นพิเศษ Convertible Inspiration Series จะมีหลังคาผ้าใบสีน้ำตาลภายในตกแต่งสี Saddle Tan ตัดกับสีไว้พร้อมชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์และล้อฟอร์จอพิเศษ ราคาและการวางตำแหน่งตลาด ราคาฐานในสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สำหรับ แอล ซี ห้าร้อย Coupe รุ่น Convertible เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อย ดอลลาร์ ปี สองพันยี่สิบหก ราคาปรับขึ้นเล็กน้อยจากปีก่อน ประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ดอลลาร์ การตัดรุ่นไฮบริดออกแสดงให้เห็นว่า Lexus ต้องการเน้นความเร้าใจของเครื่องยนต์ วี แปด และภาพลักษณ์สปอร์ตหรูแบบแท้จริง ความสำคัญและทิศทางในอนาคต มีรายงานว่า แอล ซี ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นรุ่นสุดท้ายของเจเนอเรชันนี้ ก่อนที่รุ่นต่อไปจะเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้า